เปลี่ยนฐาน
สวัสดีค่ะ ชื่ออุสาวดีนะคะ ก็มาร่วมงาน Soul Connect Fest ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ค่ะ เกมต่อใจเนี่ยก็ชื่อแปลกดี พอเห็นชื่อแปลกเอ๊ะมันต่อใจยังไงก็เลยอยากรู้ก็เลยมาลองร่วมกิจกรรมนี้ดูอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการต่อใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของใจอย่างเดียว แต่ว่า มันจะมีเรื่องของร่างกายด้วยมีสังคมอีก ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบสนใจเขามาก แต่พอแบบกิจกรรมนี้พาให้เรากลับมาเรียนรู้ว่าเอ้ยการที่เราจะต่อใจได้เนี่ยมันมีทั้ง4ฐานเนาะก็คือจะมีร่างกายมีใจแล้วก็มีสังคมแล้วสุดท้ายคือตัวจิตปัญญาแล้วพอมันเอา3 4 4สิ่งนี้มารวมกันเนี่ย มันก็ทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่าจริงๆแล้วการที่เราจะอยู่ในสังคมนี้ได้เนี่ยมันต้องมีทั้ง4ด้านเชื่อมโยงกันไปให้เราแบบสามารถใช้ในชีวิตนี้ใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละให้มันแบบ มีความสุขได้ รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ทบทวนตัวเองในทุกๆ ครั้งที่ได้มา แล้วก็เหมือนว่าได้ทักษะใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในชีวิตด้วยอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่มีการจัดงานแบบนี้ อยากให้จัดบ่อยๆอะค่ะ